11 พฤศจิกายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ สำหรับตอนเช้าๆ สำหรับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ เช้าๆ มาสำรวจตามที่กิ่งนี้นะครับ ปรากฏว่าตอนเช้านี่เราเห็นน้ำเยิ้ม น้ำเยิ้มตามใต้ท้องกิ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะมาทำการพิสูจน์ดูว่าไอ้ที่เป็นน้ำเยิ้มตรงใต้ท้องกิ่งเนี่ย มาดูใกล้ๆ ก่อนครับ เนี่ย ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นขุยนะครับ แต่ตอนเช้านี่น้ำเขาจะเยิ้ม เดี๋ยวเราจะทำการพิสูจน์ดูว่ามันเป็นอะไรนะครับ เนี่ยว่าเราเนี่ยพอที่จะรู้แล้วนะครับว่ามันคืออะไร นี่ครับ เห็นเป็นขุยชัดเจนเลย นี่ก็คือขุยของด้วงนั่นเองครับ ดูที่ว่าด้วงตัวนี้เขาจะไปถึงไหน โอ้โห เสียงดังพกๆ เลย แสดงว่าเริ่มตัวโตแล้วนะครับ เขาก็จะกินไปเรื่อยๆ นี่เห็นไหม กินมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เป็นรอยจากนี่มานี่มาเรื่อยๆ เลยครับเนี่ย แต่ว่ายังไม่เห็นตัว เดี๋ยวเราจะตามไปเรื่อยๆ โอ้โห มาทางนี้แล้ว เริ่มกินที่จะรอบลำต้นและลำกิ่งแล้วนะครับ แต่ยังไม่เห็นตัว เดี๋ยวจะตามไปเรื่อยๆ ว่าตัวอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้ เห็นแต่เฉพาะขุยเรื่อยๆ นะครับ อาจจะซ่อนอยู่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ เราก็จะหาไปเรื่อยๆ นี่ครับ ใต้ท้องกิ่ง โห ถือว่ากินมานานแล้วนะครับนี่ ยังไม่เห็นตัวนะครับ น้ำเยิ้มเลย ทางนี้ไม่น่าจะสุด กินสุดมาถึงตรงนี้ นี่ ยังไม่เห็นตัวเลยครับ
นี่ไงตัวมัน
อ๋อ นี่ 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 <laughs> เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เดี๋ยวมาดูเลยครับ เริ่มเห็นตัวแล้วนี่ มันโพรงอยู่ตรงนี้เองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับ นี่คือลักษณะของตัวด้วงนะครับ ตัวโตแล้วนะครับ ด้วงตัวนี้คือด้วงของแมลงหนวดยาว ดึงออกมาให้ชมเลยครับ นี่ มีฟันอยู่ตรงนี้แค่นี้แหละครับ สามารถที่จะเกาะกัดกินเปลือกของทุเรียนของเราไปเรื่อยๆ กินจากนี่มานี่มานี่ไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่สังเกตตอนเช้าเนี่ย วิธีการสังเกตนะครับ ให้สังเกตดูว่า หนึ่ง มีขี้ของเขาหล่นไปตามพื้น สอง ใต้ท้องกิ่งนั้นเขาจะมีลักษณะเยิ้มๆ ในตอนเช้า นี่ครับ ตัวการนะครับที่ทำให้เกิดสาเหตุ นี่แหละครับ ด้วงของแมลงหนวดยาวนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ กัดกินทำลายเยอะเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราเอาออกไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ใช้ปูนแดงนะครับ ใช้ปูนแดงผสมน้ำส้มควันไม้มาทาแผลนี้ อีกไม่นานเนี่ยแผลนี้เขาก็จะหายสนิทไปเองนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ ในการที่เราเอาต้นเหตุของการที่กิ่งทุเรียนกิ่งนี้เขามีลักษณะเนี่ยน้ำเยิ้มๆในตอนเช้านี่ออกไป ให้มันสำรวจนะครับว่าการที่หนอนด้วงหนวดยาวเขาทำลายตามกิ่งทุเรียนเนี่ย ถ้าหากว่าทำลาย ถ้าหากว่าเขาเจาะตามต้นนะครับ เขาก็จะเจาะกินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งรอบต้น เปลือกของเขาก็จะทำให้เปลือกขาด ท่อลำเลียงอาหารและน้ำขาด เมื่อมันขาดมันก็จะทำให้ใบข้างบนนั้นเสียหายได้ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนอย่างนี้เป็นช่วงที่ท่านควรจะหมั่นสำรวจดูนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ พบกันใหม่ สวัสดีครับ